จะลอยกระทงแล้ว one one two two three three four four five five six six seven seven eight eight ไลเดอร์ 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 ไล one two ไลเดอร์ตะละตะละจำจำจำเล็กไฟฉายหน่อย
ไม่ต้องแล้วไป
โอ้ไลเดอร์ตะละตะละคิก
ไม่เห็นไม่ต้องถ่าย
นั่นแหละ แหวะ ตืดด
เออเนี่ยแหละ และอย่าเอามือล้วงนะตาย
ไว้นี่หนึ่งคืน
เช้าก็เละเทะ เอาไปให้แม่ทำไมอ่ะ
เอาแป๊บนึงนะครับเริ่มใหม่ เริ่มใหม่ลืมร้องเพลงลอยกระทง เริ่มใหม่นะคะ อ่าเฮ้ อ่ะมาอยู่ข้างหลัง อ่านายถือกระทงเล็ก
แม่เดี๋ยวหนูไปหยิบกระทงเล็กมาก่อน เดี๋ยวเอาไปลอยกระทงกันแล้วลอยกระทงกันเลย
แต่เขาได้เก็บนะ อาจจะไป
ลอยกระทง
อ่ะ
ลอยกระทงดึงดึงดึงลอยกระทง
อ่ะ ร้องเพลงมาคาเมนไรเดอร์ก่อน
ไป
one one two two three three four four five five six six seven seven eight eight ไรเดอร์
เป็นกันได้ลูกที่ที่ ไปไป เซเว่น
ไรเดอร์ไว้เลย วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำละลองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วเขาถือน้องแก้วออกมาลำวงลำวงวันลอยกระทงลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ จบเลยครับ